ผมคุยได้เลยว่าข้าวที่อำนาจเจริญเนี่ยชนะเลิศบ่อยที่สุดของเราเนี่ยมันต้องมีอะไรดีต่างจากจังหวัดอื่นต่างจากเพื่อน เรื่องมาตรฐานเนี่ยใครทำก็ได้ แต่ตัวที่มันจะมาเฉือนกันตัวที่คุณภาพใครรักษามาตรฐานคุณภาพไว้ได้คนนั้นจะเป็นแชมป์ ผมนายวรรณาบุญคมประธานแปลงใหญ่ข้าวอินทรีย์ห้วยไร่อีกตำแหน่งหนึ่งเป็นประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์จังหวัดเจริญสมาชิกในเครือข่ายของเราเนี่ยมีอยู่ 5 อำเภอ 21 ตำบล 72 หมู่บ้าน มีสมาชิก 819 รายพื้นที่ 24,000 ไร่ ถ้าคิดเป็นข้าวเปลือกก็คิดมาจากแปลงปลูกสมาชิกข้าวอินทรีย์ก็ประมาณ 13,000 ตัน มาคิดเป็นข้าวสารก็ 6,000 ตัน ก็ทำไปรูปทำการตลาดเริ่มแรกที่ก่อนที่เราจะมาเป็นกลุ่มเครือข่ายใหญ่ของระดับจังหวัดแต่ก่อนเนี่ยเราทำเป็นกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษปักกลางมุ้งก็มีสมาชิกอยู่ 32 ราย ปี 2547 ก็ทางกรมส่งเสริมได้มาทำโครงการข้าว GMP ก็ทำข้าวคุณภาพมาปี 2548 ก็มายกฐานะขึ้นเป็นข้าวอินทรีย์ต่อมาก็ได้มีการขึ้นทะเบียนตรวจรับรองมาตรฐานเรื่องข้าวอินทรีย์รวมแล้วในเครือข่ายของเราก็มีมาตรฐานสากลไม่ว่าทั้งยุโรปทั้งเอเชียเป็นกลุ่มที่ได้ใบรับรองมาตรฐานมากที่สุดในประเทศและกลุ่มของเราได้ทำการตลาดที่ใบเซอร์ตรวจรับรองมาในพื้นที่แปลงปลูกตรวจรับรองลงสีข้าวออร์แกนิกตรวจรับรองลงแพ็คลงบรรจุภัณฑ์ก็ได้มาตรฐาน ISO มาตรฐานอย.มาตรฐานโรงงานผู้ค้าเราทั้งในและต่างประเทศเห็นก็สนใจสั่งซื้อเข้ามาเราก็ทำการรวบรวมข้าวเปลือกจากสมาชิกที่เราไปส่งเสริมเป็นข้าวออร์แกนิกขึ้นมาแล้วเนี่ยผ่านภายใต้การทดลอง 3-4 ปีขึ้นไปเป็นออร์แกนิกตามมาตรฐานของประเทศนั้นๆทีนี้ก็ทำการตลาดส่งให้คู่ค้าเราที่ส่งออกไปต่างประเทศจนถึงปัจจุบันครับ ในข้าวเราก็มีกฎกติกา มีระเบียบข้อบังคับอยู่แล้ว ข้าวที่เรารับซื้อมาต้องเป็นข้าวสมาชิกเท่านั้น และก็สมาชิกที่เป็นมาตรฐานออร์แกนิก การทำมาตรฐานอินทรีย์ทุกกลุ่มทุกจังหวัดทำได้หมด เพียงไม่ใช้สารต้องห้ามในมาตรฐานของบริษัทต่างประเทศเขาข้อห้ามเนี่ยเนาะก็ทำได้ เรื่องมาตรฐานเนี่ยใครทำก็ได้ตามเกณฑ์เงื่อนไข แต่ตัวที่มันจะมาเฉือนกันตัวที่คุณภาพ ใครรักษามาตรฐานคุณภาพไว้ได้คนนั้นจะเป็นแชมป์ ลูกค้าของเราก็ไว้วางใจก็เชื่อมั่นซื้อกันมาทุกปี ก็เลยมีออเดอร์มีตลาดล่วงหน้าก่อนผลิตนี่แหละคือหัวใจหลักของการทำภาคเกษตร ผลิตภัณฑ์หลักๆของเราก็ตัวที่มีเยอะและเด่นๆก็คือข้าวหอมมะลิอินทรีย์ต่อมาก็จะเป็นข้าวมะลิแดงต่อมาก็พวกข้าวหอมมะลิดำก็ข้าวเหนียวผมคุยได้เลยว่าข้าวที่อำนาจเจริญเนี่ยชนะเลิศบ่อยที่สุดแล้วก็บางปีมีได้ชนะเลิศระดับประเทศติดต่อกัน2 ปีซ้อนของเราเนี่ยมันต้องมีอะไรดีต่างจากจังหวัดอื่นต่างจากเพื่อนจุดเด่นของข้าวอำนาจเจริญเราเนี่ยใหญ่ยาวขาวนุ่มหอมเนี่ยอาจจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น นโยบายของเราคือเอาตลาดนำการผลิต ก็ตอนนี้เป็นเสน่ห์เป็นจุดแข็งของเราว่าตลาดนำการผลิต โดยการที่มีมาตรฐานรับรองของประเทศนั้นๆสินค้าเกษตรของเราเข้าได้ถูกต้องตามกฎหมายที่ประเทศนั้นๆกำหนด ในส่วนหนึ่งของเราก็เป็นกลุ่มที่กลุ่มใหญ่ volume สินค้ามันเยอะผู้ค้าเราเนี่ยก็มุ่งเป้ามาคือ volume ก็พอกับความต้องการของตลาดที่เขาก็จะไปกระจายทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกทำให้กลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มต้นแบบของจังหวัด ยกตัวอย่างที่จะฤดูการผลิตที่จะปลูกจะหว่านข้าวในฤดูกาลเดือนพฤษภาต่อไปนี้เนาะผมก็ไปรับออเดอร์ตลาดล่วงหน้ามาแล้วเป็นหมื่นตันข้าวเปลือกคือสินค้าเราเนี่ยไม่ใช่ว่าตอนเก็บเกี่ยวคนเข้ามาคุยรายนั้นถ้ามาทีหลังเนี่ยจะไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เราถูกคัดสรรโควต้าออกไปหมดแล้ว ถ้าทำกันไม่มีการแปรรูปหรือไม่มีตลาดเนี่ยมันก็ไปไม่รอด กรมการข้าวเมื่อโครงการแปลงใหญ่ 3 ล้าน ก็ได้สนับสนุนพวกเครื่องจักรรถเกี่ยวข้าวรถแทรกเตอร์ เครื่องดำนา เครื่องหยอด เครื่องปรับเลเซอร์ หน้าดิน ส่งเสริมการทำเมล็ดพันธุ์ ก็ให้การสนับสนุนเยอะ มันก็มาตรงกับความต้องการของพี่น้องกลุ่มเกษตรกรต่างๆ ในบ้านในเมืองเรา ที่ผ่านมากำลังเกษตรกรเขาไม่มีกำลังจะไปซื้อเครื่องจักรแบบนี้ ก็ได้ใช้เกิดประโยชน์ขึ้นมาคุ้มค่ามาก ในกลุ่มเกษตรกรในบ้านในเมืองเรา ทิศทางมันมีแนวทางที่จะไปหาทางออกทางเลือกทางรอดให้เกษตรกรมากมายครับ ผมคิดว่าผมกับคณะกรรมการกับทีมพี่น้องเกษตรกรเดินมาถูกทางแล้ว แต่ก่อนเราเดินหาตลาดเดินหาผู้ค้าเดินหาสินค้า แต่ทุกวันนี้เรามีครบทุกอย่างมีแต่ลูกค้าหรือคนมาดูงานของเรา ผมก็ทำมาจนค่อนชีวิตเนาะมาประสบความสำเร็จเมื่อ 20 ปีก่อนผมภาวนาในตนไว้ว่าผมจะพาชาวนาขายข้าวสารให้ได้ แล้วก็มาถึงปัจจุบันก็ทำได้ ผมก็จะนอนตายตาหลับ